มาเปิดประเด็นกันที่เรื่องราวของสาวปูไปรยากันบ้างค่ะ เธอคนนี้เนี่ยโกอินเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ต้องมีปัญหามากวนใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาว่า นาฬิกาแบรนด์หรูนะคะปลดปูไปรยาฟ้าผ่าค่ะ
ค่ะคุณ
คือเป็นเรื่องเป็นราวค่อนข้างถือว่างานเข้าอย่างจังอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าทางนาฬิกาแบรนด์หรูเนี่ยมีการร่อนเอกสารให้สื่อมวลชนค่ะ
เออ ค่ะคุณ
แจ้งว่าดาราสาวได้หลุดจากตำแหน่งพรีเซนเตอร์เนื่องจากว่าประพฤติผิดไปจากสัญญาที่ได้ตกลงไว้กับทางแบรนด์ ฟังแล้วแรงนะ
ค่ะคุณ
เออ และหากมีการแอบอ้างหรือหาผลประโยชน์โดยใช้ชื่อเสียงจากทางแบรนด์ ทางแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว
อันนี้แรงยิ่งกว่า <chuckles> อันนี้ก็แรงเหมือนกัน
เออมันดูแบบทำอะไรผิดเหรออ่ะล่าสุดสาวปูไปรยานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ ก็ได้โพสต์ Facebook ขอชี้แจงกรณีดังกล่าวกับสื่อมวลชนรวมไปถึงแฟนคลับนะคะ ขอแสดงจุดยืนในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึง แล้วก็ถูกกระทบสิทธิ์โดยตรงโดยนักแสดงสาวยืนยันค่ะว่าตามข้อตกลงกับทางบริษัทเนี่ยเธอดำรงตำแหน่ง Friends of OMEGA คือการส่งเสริมภาพลักษณ์ของสินค้าให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของสินค้าในตลาดไทยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ผูกพันให้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์โดยตรงนะคะ แม้หลังจากนั้นค่ะทางโอเมก้าจะขอให้เธอเนี่ยเซ็นสัญญาที่จะทำขึ้นมาใหม่ ให้เธอเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์มีข้อผูกมัดห้ามไม่ให้ใส่นาฬิกายี่ห้ออื่นออกสื่อต่างๆ แต่เธอก็ปฏิเสธไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าปูเนี่ยได้ไปเซ็นสัญญากับแบรนด์อื่นที่มีสินค้าประเภทนาฬิกาเอาไว้อยู่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สาวปูก็เลยระบุว่าปัญหาเนี่ยมันมาเกิดตอนที่เธอมีการโพสต์ Instagram เพื่อโฆษณาเสื้อผ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะ
อืม
แต่ในเสื้อผ้าที่เธอใส่เนี่ยวันนั้นเนี่ยใส่นาฬิกาเป็น accessory เนี่ยในโฆษณาเนี่ยจริงๆอ่ะคือต้องขายเสื้อผ้า
ค่ะ
คือไม่ได้จะขายโฆษณาเป็นนาฬิกาแต่พอดีวันแต่งตัววันนั้นมันใส่นาฬิกาไปด้วยซึ่งไม่ใช่เป็นแบรนด์ของโอเมก้า
เอ อ ค่ะ อืม
ก็นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุให้อีกฝ่ายไม่พอใจนะคะบอกว่าปูเนี่ยละเมิดข้อสัญญาค่ะแล้วก็ร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชนตามที่เป็นข่าวมานี่แหละจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปูบอกเลยว่าเสียใจมากค่ะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยรักษามาตรฐานในการทำงานอยู่วงการมาเป็นสิบสิบปีนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพมาโดยตลอดเธอยืนยันค่ะว่าไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาใดๆแล้วก็ขอให้อีกฝั่งนะคะช่วยแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อให้สาธารณชนเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแต่จนถึงวันนี้ปูบอกว่ายังไม่ได้รับคำตอบที่เป็นรูปธรรมนะคะซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ก็คงต้องให้ทีมกฎหมายของเธอแล้วก็โอเมก้าเนี่ยมาคุยกันเพื่อหาทางออกให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากปูไปรยาที่มีการโพสต์เอาไว้ใน
ค่ะ
Facebook เมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ใน Instagram ของสาวปูรูปที่ เอ่อ โพสต์กับนาฬิกาที่เป็นประเด็นกันนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็ได้ลบออกไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวรอต่อไปอย่างที่เธอบอกแหละว่าฝั่งกฎหมายของโอเมก้าเองแล้วก็ของเธอเองเนี่ยดูซิว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงเชื่อว่าอาจจะมีการเข้าใจอะไรผิดกันเล็กน้อยหรือเปล่า
จ้ะ อืม ค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ต้องมีการพูดคุยกันนะจ๊ะ ทุกอย่างเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้อีก
ค่ะ